สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะรันอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะในการฝึกลูกให้มีความรับผิดชอบค่ะเป็นส่วนหนึ่งของ EF นะคะในเรื่องของการทำงานค่ะซึ่งคุณหมอประเสริฐนะคะแล้วก็คุณหมอท่านอื่นๆนะคะในหลายๆเพจก็ได้พูดถึงนะคะเรื่องของ EF ใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เขามี EF ที่ดีนั่นก็คือการทำงานค่ะโดยเริ่มจากตัวเองนะคะรอบตัวเองแล้วก็ไปสู่คนข้างนอกนะคะซึ่งในวัยของเขาเนี่ยลูกชายลูกตาลเนี่ยตอนนี้ขวบกับอีกจะ7เดือนละนะคะลูกตาลก็ฝึกเขาตั้งแต่ประมาณสักขวบ2เดือนค่ะในเรื่องของการดูแลตัวเองก่อนนะคะถ้าเขาอ่านหนังสือเราก็ให้เขาไปเก็บหนังสือเองค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ขวบครึ่งกว่าๆเนาะก็เริ่มฝึกให้เขารับผิดชอบในสิ่งที่เป็นของเขาค่ะอย่างแรกนะคะนั่นก็คือทิ้งไดเปอร์ของเขาค่ะอันนี้ฝึกตั้งแต่ประมาณสักขวบ3เดือนได้นะคะพอถอดปุ๊บเริ่มแรกรันจับมือเขานะคะ หยิบไดเปอร์แล้วก็เดินไปที่ถังขยะแล้วก็พูดกับเขาแล้วก็ให้เขาทิ้งขยะทำอย่างนี้ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะหลังจากนั้นพอบอกให้เขาเอาไดเปอร์ไปทิ้งขยะเขาก็ทำเองได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็ทำเองได้แล้วนะคะจะมีบ้างบางวันที่ขี้เกียจรู้สึกไม่อยาก ลูกตาลก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาทำเองนะคะก็จับมือเขาหยิบเอาไปทิ้งขยะด้วยกันนะคะ
Wow.
นอกจากจะทิ้งไดเปอร์แล้วค่ะก็ฝึกให้เขาที่จะเอาเสื้อผ้าของตัวเองที่ใส่แล้วไปใส่ในตะกร้าค่ะซึ่งก็ฝึกประมาณ 2-3 ครั้งเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นก็ให้เขาได้ทำเองเขาก็ทำค่ะสิ่งหนึ่งที่วานเห็นนะคะหลังจากที่เขาทำในสิ่งที่เราบอกนะคะเป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะพอทำเสร็จเราก็ปรบมือชมว่าเก่งมากนะคะแล้วเขาก็จะรู้สึกภูมิใจมากๆหลังจากนั้นทุกครั้งที่เขาได้ทำพวกนี้นะคะทำงานเหล่านี้เขาก็จะมาปรบมือให้เราปรบมือนะคะ หลังจากที่ได้ฝึกเอาไดเปอร์ไปทิ้งขยะเอาเสื้อผ้าไปใส่ในตะกร้าที่ใช้แล้วนะคะอย่างหนึ่งค่ะอันนี้ฝึกตั้งแต่เด็กเลยค่ะลืมบอกไปนั่นก็คือการเก็บของเล่นค่ะอันนี้จำเป็นมากค่ะเมื่อเล่นเองก็ต้องรู้จักเก็บค่ะอันนี้ปั๊มสู้กันมากกว่าที่จะยอมเก็บ ต้องช่วยเขาเก็บแล้วก็เก็บด้วยกันกับเขาจับมือเขาเก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝึกเยอะเหมือนกันแต่ตอนหลังก็ทำบ้างไม่ทำบ้างก็ต้องช่วยเขาทำจนได้ค่ะอันนี้ก็เชื่อว่าเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับพ่อแม่หลายๆคนมากในเรื่องของการเก็บของเล่นนะคะก็ให้กำลังใจพ่อแม่ว่าลูกตาลก็กำลังปั๊มสู้กับลูกเหมือนกันฉะนั้นทุกครั้งที่เขาไม่เก็บของเล่นก็จะต้องจับมือเขาไปเก็บเหมือนกันค่ะอันนี้เราจะต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ก็สำคัญค่ะ
Okay, Kevin, keep the shoe.
เก็บรองเท้าค่ะ เมื่อใส่เสร็จก็ต้องเก็บเองด้วยนะคะ No, no, it's not in the box. เควินไป
เอาไว้ดีๆก่อนลูก เก็บไว้ดีๆ
Wow, good job.
Kevin, this way.
หลังจากนั้นก็เริ่มพัฒนามากขึ้นค่ะ ด้วยการกวาดบ้านค่ะ ให้เขาฝึกกวาดนะ ไม่สะอาดหรอกค่ะ แต่เห็นแล้วเขาอยากจะช่วย หลังจากนั้นก็ชอบที่จะกวาดมากๆเลยนะคะ ช่วยแม่กวาดนะคะ เมื่อฝึกกวาดบ้านเสร็จนะคะ ลูกตาลก็เริ่มให้เขาที่จะเอาเสื้อผ้าของตัวเองในตะกร้าเนี่ย ลากออกไปที่ ตู้ที่เครื่องซักผ้านะคะ โดยที่บอกเขาแล้วก็ทำไปกับเขานะคะ ให้เขาเห็นแล้วก็ทำไปด้วยกัน และที่สำคัญคือให้สนุกค่ะ
Come.
เมื่อเขารู้สึกสนุกเขาจะทำอย่างแข็งขันเลยนะคะ ลากเอาตะกร้าไป ที่เครื่องซักผ้าเสร็จปั๊บ ก็สอนเขาว่าให้เอาเสื้อผ้าใส่ในถังซักผ้าค่ะ
More.
ใส่สอนให้เขาทำนะคะ
In the basket.
แล้วเขาก็เริ่มทำ อาจจะแรกๆอาจจะใส่ไม่ตรงนะคะ แต่เขาก็เริ่มเรียนรู้ละนะคะ เริ่มมีการพัฒนา EF ค่ะ อยากทำให้เสร็จเร็วๆนะคะ หอบไปซะเยอะเลย
อ่ะฮะ
สุดท้าย
โห
ไปไม่หมดก็ต้องมาไปทีละชิ้น
ลกมากนะลูก
นะคะ เป็นกระบวนการเรียนรู้ ให้เขารับผิดชอบตัวเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฝึกลูกให้มีความรับผิดชอบ ให้ทำงานบ้าน โดยเริ่มจากรับผิดชอบในตัวของตัวเองก่อนนะคะ ซึ่งรานเชื่อว่าเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลูกเราจะมี EF ที่ดีได้อย่างแน่นอน การทำงานเป็นหนึ่งใน วิธีที่จะให้ลูกมี EF แล้วก็ไม่ต้องเสียตังอะไรเลยค่ะ เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่ทุ่มเทเวลาให้กับเขา สอนเขา แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่ลูกชายลูกตาลทำเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าทำทุกครั้งนะคะ บางครั้งเขาก็ขี้เกียจ แต่ว่าเราเองก็ต้องสอน ก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ช่วยเขา ถ้าไม่ทำก็จับมือเขาทำค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับคนที่ลูกโตแล้วนะคะ ก็ฝึกได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ รันเชื่อว่าไม่ยากเพียงแค่คุณพ่อคุณแม่ใจเย็น แล้วก็ใช้เวลากับเขานะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะที่เราเองส่วนใหญ่ต้องอยู่ในบ้านนะคะ ก็ใช้เวลากับเขาใจเย็นๆ แล้วก็มองถึงเป้าหมายระยะยาวค่ะพี่น้อง ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยเป้าหมายระยะยาวเราอยากจะเห็นเขาเป็นเด็กที่มี EF ที่ดี เป็นเด็กที่มีคุณภาพของสังคม เป็นเด็กที่เขารักกตัญญูพ่อแม่แล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่ใน อนาคต ในระยะสั้นนี้เราจะต้องทำค่ะ เราอาจจะต้องใช้เวลาเราอาจจะต้องทุ่มเทเราอาจจะมองไม่เห็นผลในทันทีทันใดนะคะชอบที่คุณหมอประเสริฐพูดนะคะว่าที่ผ่านมาคุณหมอประเสริฐเริ่มทำเนี่ยมองไม่เห็นหรอกแต่พอ30 ปีผ่านไปเห็นว่ามันจำเป็นสำคัญในระยะที่เราทำระยะสั้นเรามองไม่เห็นเลยแต่จริงๆแล้วภายในสมองเขากำลังทำงานอีกมากมายฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เรามาฝึกลูกให้มีความรับผิดชอบเพื่อเขาจะมี EF ที่ดีด้วยกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ